ความเชื่อมีผลต่อตัวเองและส่งผลต่อความสำเร็จได้อย่างไร เคยบ้างไหมเราทำอะไรลงไป แล้วเราเชื่อว่า เฮ้ย เราทำได้นะ เราทำได้ อยากลอง แม้ผลจะออกมาไม่ดีมาก แต่ผลก็คือเราทำสิ่งนั้นได้ หลายครั้งความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถหรือโอกาส แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อที่เรามีต่อตัวเอง ความเชื่อในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความฝันลมๆแล้งๆ หรือการคิดบวกอย่างเลื่อนลอย แต่เป็นทัศนคติภายในจิตใจของเราที่เรามองตัวเองและมองความเป็นไปได้ของชีวิต ความเชื่อมีผลต่อความสำเร็จได้อย่างไร 1. ความเชื่อกำหนดขอบเขตความกล้าหาญ การที่เรามีความเชื่อว่าเราทำได้ เราจะกล้าก้าวออกจากความกลัว กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ในทางกลับกัน ถ้าเราคิดว่า เราคงทำไม่ได้ และเราไม่เก่งพอ หรือมันไม่ใช่ทางของเรา เราก็จะไม่เริ่มทำสิ่งนั้น และนั่นคือการปิดโอกาสตัวเอง ตั้งแต่ยังไม่ได้พยายาม 2. ความเชื่อมีผลต่อความพยายามและความมุ่งมั่น คนที่เชื่อในศักยภาพของตัวเอง จะมีแรงผลักดันที่จะพัฒนา เรียนรู้ และฝ่าฟันอุปสรรคอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่คนที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง มักหมดไฟ หรือยอมแพ้เมื่อต้องเจอกับความล้มเหลวเพียงแค่ครั้งเดียว 3. ความเชื่อเปลี่ยนวิธีที่เรามองความล้มเหลว คนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มักมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ไม่ใช่บทจบ แต่คนที่ไม่เชื่อในตัวเอง มักใช้ความล้มเหลวมายืนยันว่าตัวเองไม่เก่งจริงๆ จึงทำให้ถอยหลังแทนที่จะเดินหน้า 4. ความเชื่อดึงดูดโอกาสและคนที่พร้อมจะสนับสนุน ทัศนคติและพลังในตัวเองที่มั่นใจในตัวเอง มักดึงดูดโอกาสดีๆ และคนที่พร้อมจะสนับสนุนเรา เพราะเขาดูมีความพร้อม มีพลัง และมีความน่าเชื่อถือ ความเชื่อจึงไม่ใช่เพียงแค่เปลี่ยนภายในเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายนอกด้วย ดังนั้นแล้ว ความเชื่อที่เรามีต่อตัวเอง คือรากฐานความสำเร็จ เพราะมันคือพลังที่จะผลักดันการกระทำ วิธีคิด และการรับมือกับอุปสรรค หากเราปรับความเชื่อให้เข้มแข็ง มีสติ และเป็นบวก ชีวิตก็มีแนวโน้มจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามไปด้วย จงเชื่อในความสามารถของตัวเอง จงเคารพตัวเอง และความสำเร็จจะค่อยๆปรากฏขึ้น